เย็ดแม่มลูกวัวก็อีล้วนวะ โอ้เลย อย่าได้หยุด หรอยจริง สวยเว้ย โนราแก้วเว้ย งงใส่สูทก็ <laughs> เย็ดผมอยู่เหมือนแมงจู๋จี้ขี้วัว เฮ้ย หรอยเว้ย ทำความสวัสดีพ่อยกแม่ยกหน้าเวทีอีกแล โนราหรอยมาถึงไม่แหลง
สวัสดีนะครับ พ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ กับมโนราลูกแก้ว
<laughs> กับใครก็
ลูกแก้ว
ลูกแก้ว เย็ดผมชื่อหน้าดีดนะ เข้าหว่างกลางนิ้วกลางพอดีนะ ดีดดังปอก เข้าหลุมเลย
โนราลูกแก้ว
เออ หรอยเว้ย ไหนทำบทอีกที โนรา
วะ โอแลตาบ่าว แลตาสาว ก็น้องจะเข้ามานั่ง
หรอย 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 หรอย
มึงเป็นลูกโกไอ้เลย
เอาได้ ทำพรือ
ช่วยรับเลย โอแลตาบ่าว แลมั่งตาสาว ก็น้องจะเข้ามานั่ง
รับที นั่งแล้วทำไร ใครแกใช้ให้นั่ง มึงนั่งอยู่บ้านใคร
นั่งอยู่บ้านแม่มึง โอ้
สวย โอ้
แล้วไม่ถามทีคำเลย โอ้ แล้วผมก็ถามรัวๆ เพราะนั้นกูจะพูดตอบทัน นั่งอยู่บ้านใคร ใครแกใช้ให้นั่ง โอ้ ก็ต้องถามทีละวรรค ทีละวรรค ถามให้มันเป็นกลอนให้มันลงกัน หัวคอแต่ตอน ถามไม่ดีเลย
เอาไหม เอาไหม ที่กันนั้น
เอา อย่าโกรธเลยไร ก็โด โอ้ แลตาบ่าว แลมั่งตาสาว น้องจะเข้ามานั่ง
นั่งแล้วทำไร
นั่งแล้วทำฟัน
ฟันไปประไหน
ไปทิศบูรพา
ประไหนละบูรพา
ประโด ประโด ประโดบูรพา
โอ้ ประนั้นมันไม่ใช่ ไม่ใช่บูรพา
โอ้ ไม่ใช่ก็ประโด ประโด ประโด โด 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 ประโดบูรพา
โอ้ ประนั้นก็ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่บูรพา ประนั้นก็ไม่ใช่บูรพา โอ้ ประนั้นมันไม่ใช่
ก็ประโด ประโด ประโดบูรพา
ประโดบูรพา ประโด ประโด ประโดบูรพา
ประนั้นก็ไม่ใช่ ผิดแล้ว ผิดแล้ว ไม่ใช่ ผิดแล้ว
เย็ดแม่ม เจ็ดมันขี้โคลนดีตายโหง โนรานี่โชย พระนู้นก็ไม่ใช่ พระนี้ก็ไม่ใช่อยู่แล้วเว้ย ไอ้พระน้อยอะ กูตะปูโร เจ็ดผมกูก็ลงวันอยู่ในห้อง แม่มกันนันจีกันครึ่งเดือน นี่กับบทเลยที่ กับบทนี่ บทกลอนอะไรมันต้องมีแหละคนเรา โนรา ว่ากลอน ว่ากลอน ว่ากลอนอก ไม่ว่ากลอนอก ว่ากลอนเท็จวะ อ๋อ ไหนว่าที่กลอนเท็จ
โอ้ ผมจะขอกล่าวเรื่องราวขี้เท็จ ผมจะขอกล่าวเรื่องราวขี้เท็จ ประวิตรเมาเห็ดเหยียบเป็ดจนว่าง
เอาแล้ว
ทักษิณกลับไทยแล้วไปตัดยาง ทักษิณกลับไทยแล้วไปตัดยาง เศรษฐาเมาค้างไปถางโคนตอ พิธาเจ็บไข้ต้องไปหาหมอ สุทินแพ้ปอกคองานทำ เรวัตเล่นไพ่ได้แต่นั่งขำ เรวัตเล่นไพ่ได้แต่นั่งขำ ชาดาใจป้ำเลี้ยงเหล้าชูวิทย์ ธรรมนัสลำเค็ญเพราะว่าเป็นฮิต อนุทินขี้จิตชอบติดกาแชร์ อาจารย์เบียร์สุดยอดเที่ยวไปตอแด
คนตื่นธรรม
หมอปลาเป็นรังแคแชร์ลงในไลน์ หนุ่มกรรชัยรู้ข่าวแหลงเจ้าพงไพร พิมรี่พายเที่ยวขายหอยแครง พิมรี่พายแกเที่ยวขายหอยแครง กัน จอมพลังบอกว่าฉันหิวแสง ณัฐวุฒิแพ้แข่งนั่งแหลงคนเดียว อุ๊งอิ๊งคืนคมเพราะว่านมเหี่ยว อุ๊งอิ๊งคืนคมเพราะว่านมเหี่ยว
จตุพรคำเขียวเกี่ยวข้าวในนา สนธิหมดทางนอนค้างอยู่บนหล้า ปิยบุตรเดามาเพราะว่าไม่ได้ทำ โอ้ ไปตามไป ไป ไป
แหม ยิ่งว่าเปลือยิ่งไปติดราง ไปน้องไป เดินทางกันต่อ หรือว่าพันพรือทำพรือต่อ ผมเหนื่อยมากเลยครับพี่ ว่าจะเดินทางต่อ แต่ผมเดินไม่ไหวจริงๆ อะพี่ เท้ามันปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลยอะพี่ ผมขอนอนพักผ่อนแถวๆ นี้กันดีกว่านะครับ เห็นไหมพี่ ตรงนั้นมันเป็นถ้ำ เราเข้าไปนอนพักผ่อนตรงนั้นกันดีกว่านะครับ มาสิพี่ ไป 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 แก้ว มา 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 ไป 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 ผมขอนอนพักผ่อนตรงนี้นะครับ มาพี่ทอง พี่แก้ว นอนพักผ่อนกันตรงนี้นะครับ แก้ว มา มา มานอน นอน นอน
นอน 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 นอนกันว่านะ
เออ นอน นอนนะครับพี่ทอง เออ นอน นอน นอนนะแก้วนะ
เออ นอน นอน นอน
ถ้าเจ้าภาพถามว่าไซหนังไม่เล่น บอกว่าฉากนี้เขาเขียนให้นอน 2 ชั่วโมง ต้องเล่นให้สมจริงสมจัง
เออ ต้องเล่นให้สมบทบาท
เก่งคนแค่นี้มึงเลย สวย ขนาดเรานอนก็ยังนั่งเฝ้ามึงเลย เก่งมึงเลยคนแค่นี้ น่ารัก อัน ขนาดเรานอนก็ยังนั่งเฝ้ามึงเลย นู่น เลย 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 นั่งเลเรานอนกัน 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง สมจริง ต้องเล่นให้สมจริงเลย อ๋อ ต้องสมบทบาท ต้องสมบทบาท เออ 2 ชั่วโมง เออ เอ้ย น่ารัก คนนั่งเฝ้ามึงเลย มึงเลย <laughs> ก็น่ารักเลย
เออ ข้าวต้มก็ยกมาเถอะครับ นอนก็กินได้
<laughs>
หอมข้าวต้มบึ้ ไม่ได้นอนแล้วเลยตรงกู
แก้ว ไปไหนแก้ว
ข้าวต้ม
มานอนก่อนตะโอ้
ลืมไปกู นอน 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 เออ
พอเข้าในถ้ำนอนพักกายให้บายใจ ผู้ว่าใดเหนื่อยนักหยุดพักผ่อน เอนหลังหลับเหนื่อยกันตะวันร้อน ออกว่าชายนอนละเมอฝัน ในทันที ในขณะที่ฟ้าชายภาณุพันธ์มีจิตใจที่แน่วแน่ ออกเดินทางลำบากลำบน บุกป่าฝ่าดง ลำบากแค่ไหน ก็เพื่อคำว่าแม่ครับพี่น้อง พุทธศาสนสุภาษิตได้กล่าวไว้ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง ความกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องหมายของคนดี คนเราในเมื่อทำความดี มีจิตใจแน่วแน่ถึงความกตัญญูรู้คุณ สวรรค์ย่อมมีตา ฟ้าย่อมเป็นพยาน เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ ในป่าในดง มักจะมีสิ่งอาถรรพ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราไม่สามารถสัมผัสด้วยตาเปล่าของเราได้ แต่บัดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นถึงความกตัญญูรู้คุณ ความพยายามของฟ้าชายภาณุพันธ์แล้ว แม่ ฟ้าชายภาณุพันธ์ลูก เจ้าเป็นคนดี เจ้าเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้เป็นแม่ มีความรักสามัคคีต่อน้องสาว จะออกเดินทางสืบหาแม่ สืบหาน้องสาว แต่ยังไม่พบเจอ ตอนนี้สวรรค์ได้มีตา ได้มองเห็นความดีของเจ้าแล้ว สวรรค์จะมอบสิ่งดีมีคุณค่า มีธรรมะ
กับเจ้าลูกเอ้ย นี่คือดาบกายสิทธิ์ ให้เจ้านำดาบเล่มนี้ไปสู่พระมหานครสายลมเวียน เพราะตอนนี้พระมหานครสายลมเวียนกำลังสืบหาดาบเล่มนี้ จึงได้สูญหายไปจากพระมหานคร ไปเถอะลูกเอ้ย และเจ้าจะได้พบคำตอบลูกเอ้ย
ฮะ อะไรอะ ฮะ พี่ทอง พี่แก้ว ตื่นเร็วพี่ ออกว่าใจตกใจตื่น ตื่นจากความฝัน พี่ทองครับ พี่แก้ว ตื่นเร็วพี่ พี่ทอง พี่แก้ว พี่แก้ว พี่ทอง ตื่นเร็วพี่ ตื่นเร็วพี่
ไอ้ย้อยขายข้าวต้มเนี่ย กูก็กินเนี่ยสองถ้วย ใส่หมูสับเรียบร้อย
พี่ทอง พี่แก้ว
เฮ้ย กูเป็นเอาสามถ้วยแล้ว หรอยถึงผงชูรสดี
พี่ทอง เอ้า โอ้ แม่มควัน กูว่าได้กินข้าวต้ม
เฮ้ย สัตว์ กูเป็นเอาสามถ้วยในควัน เดี๋ยวหนังเลิกไม่รู้ ไอ้หม้อไหม สองหม้อดูจังหวะ ไอ้หนังไม่เลิกก่อนนะครับ นิยายยังไม่จบก่อน เดี๋ยวยังสักฉากก่อนเลย ปะ บอกก็เรียบร้อยว่ายังสักฉากก่อนนะ เห็นมึงไม่เล่าตั้งแต่ฉากนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวพี่น้องอย่าแขบครับ หนังยังไม่จบที เล่นให้จบเรื่อง เล่นให้จบเรื่อง ปีหน้ามาแล้วเล่นเรื่องใหม่แล้ว เล่นเรื่องใหม่แล้ว มุกใหม่เรื่องใหม่แล้ว ปีหน้ามา ไอ้ <coughs>
แล้วนี่ดาบเล่มนี้มาแต่ไหนอะน้อง ดาบเล่มนี้คือผมเหมือนกึ่งฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นนะพี่ เมื่อตะกี้เหมือนกับมีคนร่างใหญ่ๆ สูงๆ ร่างดำทมิฬ มาที่ผมและมาบอกผมว่า เขารับรู้ในสิ่งที่ใจผมคิด ในความพยายามของผม เขาให้อาวุธสวรรค์เล่มนี้มา
โอ้
พาไปไหนอะน้อง ไปสู่พระมหานครอะไรสักอย่างอะพี่ เพราะว่าตอนนี้องค์พระราชากำลังสืบหาดาบเล่มนี้อยู่
โอ้ยยา ดาบเล่มนี้สูญหายไปเพราะอะไร เก็บไว้ก่อนน้อง ถ้าพันนั้นนะ เก็บไว้
คงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพี่ ในป่าในดงเนี่ย คงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนธรรพ์เพชรชยาธรอะไรอย่างนั้นอย่างแน่นอน
เอา ไม่แน่ แต่กูไม่ใคร่เชื่อ
มึงอะ
เออ เอา ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง นั่นๆๆ มึงอย่าเที่ยวลบหลู่ไอ้ทองนะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ช่วยออกมาเห็นทีพ่อ ช่วยออกมาเห็นสักที ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ ออกมาสักที
พี่ทอง
อะไรอะ อะไรอะ ไอ้ไรเจ้า อะไรอะ อะไรอะ ดู ไอ้ไร ตาโลมโครงติดอยู่
เดี๋ยวข้าวต้มบ่ใช่ ข้าวต้มนี่ก็กินกับกู กูไม่กินนะ โอ้ย แบบสูงแต่ภูเขาข้าวต้มนี่
ไอ้ไรเจ้า
งั้นไปเลยจ้ะ บอกก็ดูว่ากู
ไอ้ไร หวานไปได้ ว้า โอ้ เหยียดผมพลัดยวกเลย พลัดยวกเลย กูตกใจ ตายโหงเลย ว้าย อะไรประมาณนี้อะ ว้าย ผีอยู่นี่ ผีเลยเย็ดแม่ม โอ้ หรอยแล้ว มาไหนอะพี่ มาแต่เปลว มาไหนก็เปลว หรอยวะ นี่ตายนานเนี่ย ตายนานเนี่ย พันพรือก็ได้ตายอะ เป็นเอดส์ โอ้ แต่ไม่ใส่ถุง ไม่เข้าใจ วันก่อนพาหญิงไปนอนรีสอร์ท อีเฒ่าอันถามกู อีเฒ่าอันถามกูแล้ว ใส่ถุงไหมอะพี่ ฉันว่าพรือ กินนี่นี่ไม่ใช่พากลับบ้าน โอ้ คนละถุงกันแหละ เป็นเอดส์พรามปนกูไม่ได้ใส่ถุง
จะได้ดูพี่นี่
โอ้ หน่วยทอง โอ้ รู้จักกูกัน โอ้ เส้นใหญ่จังนะมึง ขนาดผียังรู้จักเลย เส้นเท้าทำคิดว่า โอ้ กูรู้จัก สจ. นุ้ย มึงรู้จักผีนะ เห็นได้ว่าเพื่อนก็รู้จัก สจ. สจ. ไอ้ทองผีรู้จัก เออ ไอ้ทองไม้อะ ไอ้ทองไม้อะมึง มันเลยครับ โอ้ แล้วมึงจำกูไม่ได้เหรอ ต้นคอยอะ กูโปมึงนี่ โอ้ โป โปครับ โอ้ หลวงโอ้ ทองโอ้ ลาโล
แรงเดือน 10 ไม่ได้ทำบุญไปให้กู
โปมาเลยไอ้แกวะ โปครับ โอ้ หลวงโอ้ โป เออ หลวงทอง เย็ดแม่มาเข้าขวัญกูบอกเบยกูผิดไอ้ไม่เย็ดแม่ม โอ้โห คราว เพื่อนก็ตายไปแล้วก็ให้พรลูกหลาน ไอ้นี่ให้เบิกให้ผิด ชาติไม่มีข้าวไหน
ปู่เจ้าเหรอครับ
ใช่แล้วลูก เออ พ่อคือปู่เจ้า แห่งในป่าในดงแห่งนี้ พ่อได้รับคำบัญชาจากสวรรค์ เพราะสวรรค์เห็นถึงความกตัญญูรู้คุณของเจ้า ไปเถอะลูก นำดาบเล่มนั้นไปสู่พระมหานคร เพราะตอนนี้องค์พระราชากำลังตามหาดาบเล่มนั้น และเจ้าจะได้รับคำตอบ เจ้าจะได้เป็นราชาองค์ถัดไป จะได้ครองพระมหานคร จะได้ครอบครอง
ใช่
ไอ้ไรครอบครอง สะพาน อ๋อ ไซอะ ครอบครองเลย อ๋อ ล็อกแล็กพี่นี่
ไปเถอะลูกเอ้ย ไปนะลูกนะ แต่จะได้เป็นองค์ราชาเลย คำตอบอยู่ที่พระมหานครแห่งนั้นเลยลูก นะ พ่อให้ดาบกับเจ้าไปแล้ว ให้ของดีกับเจ้าไปแล้ว เดี๋ยวพ่อจะได้ไปเกิด
ตอนนี้เติ้นไปเกิด
คือ ไว้ไปเกิดนั่นแหละ แต่ไม่รู้แห่งทาง ทางไปเกิด
ทางไปเกิดเติ้นไม่รู้แห่ง
คือ
โอ้ ทางไปเกิดมีสองทาง เติ้นอย่าหลง
ทางไปเกิดนั้น
อยู่ถึงกัน เติ้นอย่าหลงเด็ดขาดนะ ทางล่างนั้น ทางล่างรูดำๆ มันทางไปขี้ อย่าไป ไซอะ เหม็นขี้เนี่ย
และทางไปเกิดนะ
ทางไปเกิดอยู่ข้างบนรูแดงๆ แควแกลอดไป
ป่านนี้ไปเกิดได้ไหมอะ
<laughs> ป่านนี้อันรูบูดแล้ว ค่อยไปเกิดต่อเช้าดูนะ นี่ถึงไหนๆ ก็เติ้นนี่ไปเกิดแล้ว อย่าเสียเที่ยวต่อเดียว
พันพรือ
ออกปากใส่เติ้นสักสิ่ง
ออกปากใส่กูอะ
ให้เติ้นไปยืนแก่ข้างโน้น ยืนที่แก่เปลี่ยวๆ อัน ยืนที่แก่มืดๆ นะ ที่แก่ไม้ไฟอัน นั่นแหละ แก่พุ่มไม้ก็ได้นะ ที่ข้างโน้นเนี่ยนะ ให้เติ้นไปยืนแก่ข้างโน้น เดี๋ยวรอแล
พันพรือ
ใครที่ขับรถออกจากงานก่อนหนังเลิก เติ้นหลอกเลย
อ๋อ ได้
นะ เติ้นกล่าวยืนแลนะ ใครที่ขับรถออกจากงาน ใครที่กลับก่อนหนังเลิก เติ้นหลอกให้ขี้ฉูดเลยนะ
อ๋อ ได้ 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 แต่คนแค่แลจนหนังเลิกอะ
คนแค่แลจนหนังเลิก เติ้นค่อยไปบอกเบอร์เขาแล ให้เขาได้ถูกเบอร์ถูกหวย
กูก็ไม่รู้บอกเขาพรือหรอกเออ
ไซอะ
ว่ากูเองอะงวดชนงวดอยู่
โอ้ คราว ไปน้องไป ถ้าไปนั้นออกเดินทางนะ นำดาบเล่มนี้ไป
เออ นำดาบเล่มนี้ไป ไปครับพี่ทอง เออ ไป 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 ไปแก้วเดินทาง เออ ไป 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 เออ เราก็เดินทาง นั่นแหละ เออ ค่ำไหนนอนดอนไหนกิน แน่นอนที่สุด ลูกเมียอยู่ทางบ้านอย่าไปสนใจมัน
เออ อย่าสนใจเลยนะกับเมียนะ แม่เอ้ย พันพรือวะ อยู่จนกูต้องมาตาม ไม่มีรู้เรื่องรู้ราว ให้พอเงินเดือนออกแล้วมาไม่ เดี๋ยวใจสูญ เดี๋ยวใจสูญ ไอ้ผัวเปรตนี่ วันนี้กูยอมตาย กูต้องไปตายโหงสักที ลูกเมียทางบ้านอยู่พรือไม่รู้เรื่อง ต้องไปตายโหง ไอ้ผัวเปรตนี่ ต้องไปตาย นี่มึงใครอ่ะนี่ ใคร ว้ายตายโหงเลย ขอโทษทีค่ะ นึกว่าผัวฉันค่ะ โง่
พอตัดสินใจจะไปเขตประเทศชาติ พอตัดสินใจจะไปเขตประเทศชาติ ได้พบนาฏน้อยหนูเป็นคู่สอง ตัดสินใจเดินทางไปหายายน้อง ก็ตั้งปีสอง นำโยธา ไปกราบบังคมทูลพ่อแม่ ย้อนรอยถอยหลัง มาที่ฟ้าหญิงจันทราทิพย์ เดินทางจากวัดสัทธาธรรม เพื่อที่จะสืบหาพระนางเจ้าพิมพาวันผู้เป็นแม่ เรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจ ติดตามต่อครับท่าน ในตอนนี้จันทรา พอพี่นาได้พา
สวัสดีครับผม จะชอบกดไลค์ จะถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม